สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงหวยหุ้นนิเคอิวันนี้กับหวยหุ้น24 คำเตือนไม่แนะนำให้เล่นการพนันทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังกันด้วยนะครับ